สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็มาพบกับช่องลูกพีชลูกพีชพาสนุกอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะ ลูกพีชก็จะไปจับกุ้งนะคะ เอ้ยไม่สิวันนี้นะคะ ลูกพีชก็จะไปคัดกุ้งนะคะที่บ่อกันค่ะ วันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่บ้านสระนะคะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูความสนุกกันเลยจ้า ตอนนี้นะคะแล้วก็มาอยู่กันที่สถานที่ที่เราจะมาคัดแยกกุ้งกันแล้วนะคะเป็นไงเดี๋ยวเราไปดูความบันเทิงกันเลยจ้า
มาถึงแล้วจ้าบ่อกุ้งฝานาย พาเด็กๆมาคัดแยกกุ้งนะคะ มาแล้วมาแล้วรอบแรกนะจ๊ะ ก็จะเป็นกุ้งขาว จะมีกุ้งก้ามกรามผสมมานิดหน่อยค่ะ ตอนนี้ยังเป็นรอบของกุ้งขาวอยู่นะคะ ก็คัดกันแบบสบายๆ ไม่ต้องรีบมากค่ะ
เอาพวกตัวใหญ่ๆมาใส่ในนี้
ลองดูที่ทำเป็นไหม ทำเป็นไหมลองดูดิ <laughs> ลองดูดิทำเป็นไหม
น่าจะ
เค้กทำเป็นไหม นี่ก็จะเป็นหนุ่มๆสาวๆญาติๆกันทั้งนั้นนะคะ มาช่วยกันจับกุ้ง และก็จะมีพนักงานที่เขาจ้างมาต่างหากค่ะ มาช่วยคัดแยกกุ้ง มาช่วยจับกุ้ง
น่ะ
เด็กๆก็รอกันไปก่อนนะจ๊ะ
เอาโทรศัพท์พ่อมาเปิดแฟลชสิ
ไม่ต้อง มาอีกแล้วจ้าเด็กๆ เตรียมตัวคัดนะจ๊ะ รอบนี้ก็จะเป็นกุ้งขาวอีกเหมือนเดิมจ้า
ลองดูสิ ทำเป็นไหม
เพราะว่า กุ้งก้ามกรามเขายังไม่ขึ้นนะคะ เขาจะขึ้นกุ้งขาวก่อน รอบนี้รู้สึกว่าตัวจะเล็กกว่ารอบที่แล้วนะคะ แต่ว่าก็ถือว่าใช้ได้ค่ะ สวยเลยแหละค่ะ
เอาใส่ไม่เป็นไรใส่ไปเลย ใส่
ไหม
Ford Ranger Raptor
บอกเลยค่ะคนนี้บ้าค่ะ เคยไปรับการบำบัดจนสามารถกลับบ้านได้ค่ะ
เป็นเกย์ค่ะ
มารู้ยังเนาะ
รอไปก่อนนะจ๊ะเด็กๆ ตอนนี้กุ้งเขากำลังทยอยมานะคะ อาจจะช้าหน่อยแรกๆ ตรงนี้ก็จะพามาดูบรรยากาศ ตรงนี้จะเป็นที่เขาวางท่อสูบน้ำนะคะ กุ้งขาวก็จะมารวมตัวอยู่ตรงนี้นะคะ ไปดูกันค่ะ กุ้งสดๆทั้งนั้นเลยจ้า เยอะมาก นี่ก็จะเป็นคนงานที่เขาจ้างมานะคะ ส่วนตรงนี้ก็เขากำลังจับกุ้งก้ามกรามนะคะ ค่อยๆไล่จับมาเรื่อยๆ มาอีกแล้วจ้าเด็กๆ ลงมือได้เลยจ้า เตรียมตัวคัดกันนะจ๊ะ รอบนี้กุ้งก้ามกรามก็จะผสมมาเยอะหน่อย ต้องรีบเก็บค่ะ ไม่งั้นถ้ากุ้งตายแล้วก็ราคาเสียเลย
ตรงนี้ จับ
คัดให้เสร็จนะ
หลับปั๊บนี่ไม่อยากจะลุกเลย
<laughs>
ได้มันได้นอนเต็นท์ซะหน่อย
เดี๋ยวก็ได้นอน
ว้ายมาแล้วไม่อยู่ไม่เอาแล้ว
มองไม่เห็นน่ะ โดนทับอยู่
แล้วก็บอกสาวเลี้ยง
จับเขาลงไปจับในบ่อนู่นเขาไม่มาจับตรงนี้หรอก
ให้แม่ถ่ายรูป อันนี้คือปลาอะไร พี่หวานให้พี่หวาน พี่หวานให้พี่หวาน
ปากหวานเก่งมากเลยค่ะ
โกแล้วโกแล้วโกใช่โกแล้วโกใช่โก
นะ
มาอีกแล้ว
ว้าว มาแล้ว ดุดันไม่เกรงใจ
ดุดันไม่เกรงใจใครแหม
ทุกอย่าง
ไม่ไหวก็เอามาให้แม่นะ ไม่ไหวก็เอามาให้แม่นะ เดี๋ยวแม่ทำเอง
ว่าเดี๋ยวคนงานก็มาคัดลูกถึงจะคัดไม่ทันนะ
ดูตัวใหญ่ๆซ่า
หยิบอยู่เนี่ย ใจเย็นนะครับ
เกียร์มาจ้าเกียร์มา
พันหนึ่งพันว้าวว้าว
เอามาแล้วมาแล้วมาแล้วเอาโกยลงโกยลง
มาแล้วมาแล้วพี่ยา
เดี๋ยวไป
วิ่งมาแล้วมาเอามาให้เช็คกันได้เลย
ได้อะผู้ขาวใช้ได้
ว้าวตะกร้าตะกร้าอยู่ไหน
อันนี้ตะกร้ามาค่ะ
โอ้
ถ่ายอยู่จ้าถ่ายอยู่จ้า ตัวใหญ่มากเลย
เดี๋ยวเอาตะกร้ามาที่จะคัดเอาเข้ามาอีกแล้วนั่นเอา
ทันคัดไม่ทันนี่ครับไม่ทัน
เอาขยับตะกร้านี้ไปนู่น เทเลย เด็กมันจะเดี๋ยวเด็ก
เยอะแล้วเยอะแล้วไม่ทันแล้วเอา
จะไม่ทันแล้วเดี๋ยวเด็ก
เพชรดูดิ
มันคัดไม่ทัน
กุ้งเริ่มจะมาเยอะแล้วนะคะ ตอนนี้ต้องเร่งมือคัดกันแล้วค่ะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งคุณแม่ก็ต้องวางกล้องนะไปช่วยเขาคัดนะคะ
วางก่อนแล้วก็วางก่อน
เขาก็จะมีคนงานมาช่วยคัด คนงานที่นี่เขาก็จะเชี่ยวชาญในการคัดกุ้งเก็บกุ้งนะคะ ถ้าคัดช้ากุ้งก็จะตาย ถ้าตายแล้วก็โหราคาตกเลยล่ะค่ะ ต้องรีบเลยล่ะค่ะ มาแล้วมาแล้วมารอกันเยอะแล้วเนี่ย ต้องรีบคัดแล้วจ้ะ ไปคัดกุ้งก่อนนะจ๊ะ แรกๆที่มาคัดกุ้งนะคะ ก็ไม่รู้ว่ากุ้งมันจะหนีบ ไม่ได้เตรียมถุงมือไม่ได้เตรียมอะไรเลยค่ะ โหโดนหนีบไปนี่เจ็บเลย แต่มาครั้งนี้นะคะ ก็คือไม่พลาดเลยค่ะ ต้องเตรียมถุงมือนะคะ ไม่งั้นนะกุ้งหนีบค่ะ ทางที่ดีก็คือต้องใส่เสื้อแขนยาวนะคะ นี่ก็จะเป็นพนักงานคัดกุ้งนะคะ สองคนนี้เขาก็จะคัดเร็วมากเลยค่ะ เพราะเขามีความชำนาญมีความเชี่ยวชาญในการคัดจริงๆ
นี่นะคะก็จะเป็นเขากำลังทำอะไรอยู่เอ่ย
เขากำลังคัดกุ้งนะคะ
และเขาก็เอามาใส่ตรงนี้ดูสิคะ
เขาจะคัดกุ้งก้ามกรามกับกุ้งขาวออกนะคะ เขาจะเอา กุ้งขาวแล้วก็จะเอากุ้งก้ามกรามไปเองนะคะ
เดี๋ยวเราจะมาให้ดูฝั่งอื่นบ้างนะคะ ทุกคนอาจจะดูฝั่งนี้แล้วมันเหงาแล้วนะคะ ดูนี่นะคะ ดูสิ เดี๋ยวให้พี่ลูกพีตอบซิว่า อันนี้เขากำลังทำอะไรอยู่เอ่ย
เขากำลังหยิบกุ้งขึ้นมานะคะในจะมีทั้งกุ้งก้ามกรามแล้วก็กุ้งขาว เราจะเอากุ้งไปคัดตรงจุดเมื่อกี้นะคะ เห็นไหมทุกคนในนั้นมีกุ้งเต็มเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
ทุกคนอันนั้นนะคะก็คือเขาก็กำลังจะล้างกุ้งนะคะ อันนี้คือเสร็จแล้วเราจะส่งต่อไปให้นะคะ ที่ลูกค้าแต่อันนี้ลูกพีชก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ว่าเขาจะส่งไปให้ที่ตลาดหรือส่งไปให้ที่ไหนเนาะ
เสียงมันอาจจะดังนิดนึงนะคะ เขาก็กำลังล้างกุ้งกันนะคะ เขาก็กำลังล้างกุ้งให้สะอาดสะอาดนะคะ ทำไมถึงทำกับข้าอย่างนี้ ข้ากดแล้วนะ
นี่ก็เป็นรอบท้ายๆแล้วนะคะ กุ้งก็จะไม่เยอะแล้วใกล้จะหมดบ่อแล้วก็จะให้เด็กๆเขามาช่วยกันคัดค่ะ
โอเค
มีแต่ตัวผู้เนี่ย ว่ารอดได้เป็นลูกน้องเขาเด้เนี่ยยังดียังรอดอยู่เนี่ย
ตัดมาให้หน่อยแม่ตัดมาให้หน่อย
เฮ้ยรอด
ตัดมาให้หน่อย
ไอ้พวกนี้ก็มีกำไรแล้วพวกหน่อยกำไรล้วนๆเชื่อว่า ผู้ไหนจะไปโหลดบ่อน้อยก็เกือบแสนหรอกกูก็จับ
เอาคัดเอาใครเอามันเลย
หนูจะกินของหนู
หนูจะกินหนูอยากกินตัวไหนหนูก็คัดเอาสิ คัดใคร
กินหมดหนูกินได้หมด
คัดใครคัดมันเลย เอาใครจะกินตัวไหนคัดใครคัดมันเอาคนละตะกร้า
ไหนพี่เบียร์ให้ตัวไหนเมื่อกี้ พี่เบียร์ให้ตัวไหนเมื่อกี้
เฮ้ยไปเยอะๆห่อไปกินโรงเรียนด้วย ไม่มีแล้วนะสองบ่อนู้นจับไปแล้วนะไม่มีแล้วนะ
บางคนก็ชอบ
มันไม่มีแล้วนะกุ้งอ่ะจับไปหมดแล้วนะ จะห่อไปกินโรงเรียนอ่ะ
เราก็ไปจับกุ้งทำภารกิจกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือเปื้อนมากค่ะ
ใช่เลยค่ะเปื้อนมากเลยนะคะ
แต่ว่าเราได้กุ้งก้ามกรามเยอะมากๆเลยนะ
แล้วก็ปูด้วยค่ะปูกี่ตัวนะ
5 ตัว โอเคค่ะ ก็สำหรับใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ